ไพ่พรหมญาณ by ธนาวดีนะคะ มารีวิวดวงนะคะ ประจำเดือนกันยายนค่ะ ราศีกันย์พระรามแผงสอ พระแม่คงคา กุมารทอง พระยายมราช พระเกศมงคล สัจธรรม พระยาราชสีห์ พระพิฆเนศ พระนางเบญจกัลยาณี พระรามกับนางสีดา เมขลากับรามสูร เทพพระเสาร์การเงินและการงาน โฟกัสเรื่องการใช้จ่ายเรื่องเงินดีๆ เพราะว่าคุณเนี่ยมีเกณฑ์นะคะในการที่จะเสียทรัพย์จากการเปลี่ยนแปลงในชีวิตครั้งใหญ่แบบเราไม่ทันตั้งตัว มันเกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่ว่าคุณจะผ่านไปได้ด้วยแรงบุญนะคะที่คุณสั่งสมมา การเข้าใจในหลักเหตุและผล เข้าใจในหลักของธรรมชาติ การเกิดและมันดับ คุณคิดวิเคราะห์แยกแยะด้วยเหตุและผล คุณจะมีปัญญาในการแก้ไขปัญหาและคุณจะผ่านมันไปได้ หากว่าคุณตัดสินใจใช้ทิฐิเอาแต่ใจตัวเองในการใช้เงิน หรือบางทีเราอาจจะแบบเลี้ยงดูลูกหรือบุตรหลานด้วยอารมณ์ที่สปอยเกินไป บางทีอาจจะต้องให้ด้วยหลักเหตุและผล ระหว่างเนี้ยก็ต้องดูแลเรื่องการเงิน คุณมีค่าใช้จ่ายรออยู่ในส่วนของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตนะคะ ความคิดเครียดวิตกกังวลเกี่ยวกับทางด้านการเงิน ท่านใดที่ทำงานประจำก็จะผ่านไปได้เรื่อยๆ ผู้ใหญ่แม้ท่านจะดุแต่ท่านก็จะมีเหตุผลในระหว่างทางมีบ้างอยู่แล้วที่มันจะมีปัญเบื่ออึดอัด แต่คุณก็จะผ่านไปได้เรื่อยๆค่ะ โชคลาภคุณพอมีอยู่บ้าง หากมีญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือ ญาติที่เสียชีวิตในช่วงนี้นะคะ มาพบเขาเรียกมาพบในความฝัน คุณก็ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยู่ซื้อออนไลน์อย่างเงี้ยได้ค่ะ ความรักค่ะ การได้อยู่ การได้ชิลอยู่แบบสบายกับตัวเอง บางทีก็จะชิลมากไปด้วยซ้ำ การได้เดินทางทำบุญในสิ่งที่เราชอบ ในสิ่งที่เรารัก อาหารการกินที่เราชอบ หากว่าคุณมีคู่เข้ามาก็ต้องดูว่าศีลเสมอกันหรือไม่ ท่านใดที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย คู่ครองของคุณเนี่ยก็มีส่วนช่วยทางด้านการเงิน หากว่าคุณมีปัญหาคิดไม่ออก สามารถปรึกษาทางด้านคู่ครองของคุณได้นะคะ ส่วนความรักก็ได้เรื่อยๆค่ะ การกินกันอยู่เป็นการช่วยเหลือการค้ำชูกัน ร่วมสร้างกุศลเรื่องบุญด้วยกันเลย สุขภาพระวังน้ำหนักขึ้นนะคะ เพราะว่าคุณจะดูรู้สึกว่า enjoy ในการ eating มากเลย ให้โรคอ้วน คอเลสเตอรอลตามมา โดยรวมเนี่ยไม่ได้มีปัญหาที่ใหญ่มาก ควบคุมอาหารการกินดีๆนะคะ